สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับภูผานะครับผมก็นะครับผมตามเศรษฐกิจแบบนี้นะครับผมลูกค้าก็ถามมานะครับผมค่อนข้างเยอะเลยว่าระหว่างมือหนึ่งกับมือสองนะครับผมจะเอารุ่นไหนดีแล้วก็นะครับผมเอาเป็นมือหนึ่งหรือว่ามือสองดีนะครับผมวันนี้ก็เลยจัดคลิปพิเศษให้เลยนะครับผมสำหรับมือหนึ่งเทียบกับมือสองนะครับผมก็เป็นรุ่นนี้เลยนะครับผม อ่าก็ประหยัดนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญทำได้งานได้หลากหลายนะครับผมก็จะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ก็สำหรับ แอล สี่สิบ เนี่ยราคาเงินสดเขาอยู่ที่นะครับผม หกแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับผมได้อุปกรณ์ครบสามชิ้นเลยและที่สำคัญนะครับผมดาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันนะครับดาว หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมก็สามารถผ่อนสูงสุดได้อยู่ที่เจ็ดปีนะครับก็จะมีงวดย่อยเดือนละ สองพัน สองพัน นะครับผมพอถึงรอบปีนะครับผมเขาก็จะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งแสน นะครับผม หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะก็ผ่อนอยู่ที่เจ็ดปีแล้วทีนี้เป็นมือสองนะครับผมอ่าอันนี้ก็จัดโปรเหมือนกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมคุณวัชรพลด้วยนะครับผมอันนี้ก็เพิ่งจองสดๆร้อนๆนะครับผมแต่ว่าที่สำคัญมีเยอะนะครับผม นี่เดี๋ยวเราดูรอบๆคันนะครับผมสำหรับมือสองเนี่ยคันนี้ราคาเงินสดนะครับผมจัดโปรนะนะครับผมก็อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น บาทนะครับผมและที่สำคัญดาวอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม นี่แต่ว่าตอนนี้โปรโมชั่นนะครับผมก็มีดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น แล้วแต่คันนะครับผม นี่ก็เป็นไงครับผมราคาก็ถูกกว่ากันลงมาเกือบ สองแสนห้าหมื่น บาทเลย นะครับผมอ่าส่วนสี่สิบแรงมือสองจะได้ผ่านหน้าแล้วก็ผ่านหลังนะครับผมก็ผ่อนอยู่ที่หกปีนะครับผมก็จะมีงวดย่อยเหมือนกันเดือนละ สองพัน สองพัน นะครับแต่ว่าพอถึงรอบปีเขาจะจ่ายอยู่ที่นะครับผม แปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับผมเป็นไงต่างกว่ากันเยอะเลยเกือบ สามหมื่น นะครับผมและที่สำคัญผ่อนน้อยกว่านะครับผมหนึ่งปีนะครับอ่าสำหรับมือสองนะครับอันนี้ก็คือสภาพเดิมๆนะครับผมเดี๋ยวภูผาก็จะลองรถให้ดูนะผมว่าถึงว่าจะเป็นมือสองแต่ว่าเครื่องเขาก็สุดยอดเหมือนกันนะครับผม นี่เดี๋ยวเราลองรถให้ดูกันซะเลยนะครับผม อ่า คันนี้ก็ปีหกสามนะครับผมเจ็ดร้อยชั่วโมงเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมเครื่องแน่นๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองรถให้ดูสักหน่อยนะครับผม นี่ครับอ่า แล้วก็สตาร์ทติดง่ายนะครับผมเครื่องแน่นนะครับคันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับอยู่ที่ร้านเรา มีตรวจเช็ครับประกันให้ด้วยนะครับ นี่อันนี้ก็จะลองให้ดูนะครับผมว่าเครื่องเป็นยังไงนะครับ โอ้ยเป็นไงล่ะครับผม ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม นี่ ชวบอ่า นะครับก็รถอยู่ร้านนะครับผม อยู่ที่ร้านเรามาตรฐานดีแน่นอนนะครับผมเครื่องแน่นมีรับประกันแล้วก็ที่สำคัญนะครับลูกค้าจองเสร็จแล้วก็จะไปเก็บสีให้ใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือว่ามือสองเราก็สามารถจองทางเฟซทางไลน์นะครับหรือว่าจะอยากมาดูรถที่ร้านแบบนี้ก็ได้นะครับผมเอกสารนะครับผมที่สำคัญนะครับง่ายๆเลยใช้บัตรกับทะเบียนบ้านคนซื้อแล้วก็คนค้ำหนึ่งคนนะครับแค่นี้ลูกค้าก็ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองนะครับผมก็ทำเรื่องจองรถได้เลยนะครับผม อ่าโอเคครับผมถ้าว่าดูถึงจุดนี้แล้วผมก็ถ้าว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะผมให้กับช่องคูโบต้าบันดุงนะครับหรือหรือว่าเซลล์ภูผานะครับก็ นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผมที่ว่าเขามารับชมเนาะก็สำหรับวันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย